เอาละนะครับ ขอสั้นๆเขาคือใครในวันนี้ขอนำเสนอ Carcano M เก้าหนึ่ง สามแปด Ceno จาก Girls Frontline เธอคือ doll ที่ถูกผลิตขึ้นมาโดยบริษัท ไอ โอ พี และถูกส่งตัวไปประจำการที่กิฟวิกแอนด์คูเกอร์เพื่อต่อสู้กับ doll ของแซงกิน เซโน เธอเป็นคนที่ชอบพูดโกหก แต่ไม่ค่อยเนียนสักเท่าไหร่ จึงถูกผู้บัญชาการจับได้ตลอด เธอมีพี่สาวก็คือ Carcano M หนึ่งแปดเก้าหนึ่ง Cano ในตอนที่กิฟฟิกกำลังต่อสู้กับแซงกิน เธอและพี่สาวของเธอรับหน้าที่เป็นทีมสนับสนุน เข้าช่วยเหลือทีม เอ อาร์ ในการต่อสู้ตึงกำลัง รอคอยกำลังเสริมให้มาสมทบ พวกเธอทำหน้าที่ได้สำเร็จลุล่วง สามารถต้านทานกองกำลังของศัตรูเอาไว้ได้ จนกองกำลังเสริมเดินทางมาถึง และกองทัพของศัตรูล่าถอยไป แต่ทว่ากองกำลังเสริมที่มาถึงนั้น คือกองกำลังของ เค ซี ซี โอ พวกเขาได้ทรยศ กิฟฟิก และหันอาวุธเข้าใส่พวกเธอสองพี่น้อง นั่นทำให้พวกเธอกลายเป็นผู้เสียสละกลุ่มแรก ๆ ที่นำไปสู่ศึกการต่อสู้ที่แท้จริง กับผู้อยู่เบื้องหลัง ในเหตุการณ์ความวุ่นวายทั้งหมด